คิดว่านายกรัฐมนตรีเอง
ครับ
หรือว่าคนของพรรคเพื่อไทยเองณขณะนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เขารู้ไหมว่าคะแนนนิยมตกต่ำมากพลโทภราดร
คือเขารู้แต่ไม่กล้าบอกซึ่งกันและกัน
หมายถึงว่าไม่เตือนหรือ
คือรู้ เอ่อ ไม่เตือน เพราะว่าพรรคเนี้ยต้องรอฟังสัญญาณจากผู้นำจิตวิญญาณ เพื่อให้รู้ทิศทาง ถ้ารู้ทิศทางยังไงแล้วก็จะสื่อไปตามทิศทางนั้น ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเอง
ห้ามแงะปาก
อ่า ในสถานการณ์แบบนี้
โอ้โห
ฉะนั้นจริงๆเนี่ยรู้ แต่ถ้าจะเตือนหรือต้องการจะส่งสัญญาณเนี่ย ต้องดูทิศทางก่อน
แต่ผู้นำทางจิตวิญญาณเองเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ดูเหมือนว่าจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากไหมสำหรับสายตาของเสแมว
ไม่ใช่เฉพาะในสายตาของพี่หรอก สายตาของคนค่อนประเทศ น่าจะเชื่อตรงกันว่าตกอยู่ในภาวะลำบาก เพราะว่าสภาวะแวดล้อมมันแตกต่างจากในอดีตที่ท่านมีอำนาจเบ็ดเสร็จ ฉะนั้นพอมันเจออุปสรรคอะไรเนี่ย การที่เป็นพรรครัฐบาลพรรคเดียวได้ โดยไม่ต้องต้องพึ่งพรรคอื่น พอมันติดอุปสรรคอะไรเนี่ย มันแก้ไขได้ ทั้งอำนาจบริหารและอำนาจทางกฎหมาย ติดกฎหมายก็แก้กฎหมาย
ถึงแม้ว่าวันเออ ฮะ
นะทางบริหารไม่ต้องเพราะมันเบ็ดเสร็จอยู่แล้วจริงไหมก็จัดการได้ แล้วจัดการได้แม้กระทั่งว่าให้อภิปรายไม่ไว้วางใจได้ด้วยจริงไหมไอ้ตอนสามร้อยกว่าเสียง
ครับไม่ให้มีการอภิปรายก็ได้เออ
อ่านั่นล่ะแต่บริบทเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะตอนนี้มันเหลือแค่ร้อยสี่สิบ
เอาแต่วันนี้ลูกสาวเป็นนายก
ใช่ครับก็เป็นเนี่ยเพราะมันเกิดอุบัติเหตุอีกเหมือนกันทางการเมืองจริงๆแล้วถ้าพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติได้ตามเป้าหมายที่คาดหวังไว้มันก็ไม่ได้เกิดพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลหรอก
เขาว่ากันว่าถ้าถอยหลังไปนะ
ครับ ครับ
ถ้าลุงตู่กับลุงป้อมนะ
ครับ ครับ
คิดถึงวันวันเลือกตั้งเป็นหลัก
ครับ
ไม่ตีกันนะ
ครับ
วันนี้ไม่ใช่การเมืองแบบนี้
อ่าถูกต้องพอการเมืองมันเปลี่ยนแต่การเมืองเปลี่ยนเนี่ยมันก็มีเงาเงาของรัฐพันลึกกำกับอยู่ดี
อ่ะ ฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าที่ผมถามว่าผู้มีอำนาจนอกพรรค
ครับ <laughs> ใช่
ไม่เหมือนเดิมเพราะคุณผู้ชมครับเสแมวครับมีการขออนุญาตออกนอกประเทศห้าครั้งเท่าที่เห็น
ครับ ใช่ครับ
แต่ได้รับอนุญาตไม่ครบทุกครั้ง
ใช่ครับ
และการได้รับอนุญาตก็คือหนึ่ง
ครับ
ไปเขาเรียกว่าอะไรนะไปรับตำแหน่งที่ปรึกษาผู้นำอาเซียน
อ่าใช่ครับ
กับอีกอันหนึ่งคือไปไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ของบรูไน
ใช่แต่ก็ต้องไปกับผู้นำอาเซียนใช่ครับ
ถูกต้อง แต่ที่เหลือไม่ได้นะครับเขมรเวียดนามอินโดไม่ได้
ถูกต้อง ถูกต้อง แล้วเงื่อนไขเนี่ยที่ทำให้ได้ไปเนี่ยนอกจากในฐานะเป็นที่ปรึกษาของผู้นำอาเซียนนะแต่จริงๆมันมีเงื่อนไขเหมือนของกระทรวงต่างประเทศมารับประกันให้ด้วยไง
เหมือน
เพราะกระทรวงต่างประเทศรับประกันว่าเออใช่เป็นเรื่องที่ไปหารือข้อราชการอันนี้
ฮะ
ตามตำแหน่งอันนี้
ครับ
ก็เลยถึงศาลถึงอนุญาตเพราะต้องการันตีโดยรัฐมนตรีต่างประเทศนะไปถูกไต่สวนด้วยนะอ่าระวางเงินหลักประกันห้าล้านนะแล้วกลับมาปั๊บต้องภายในสามวันนะ
ฮะ
รายงานตัวใช่ครับ
เหมือนศาลคือคือเขาซุบซิบกันแบบว่าอ่ะ
ใช่ครับ
ไปรับตำแหน่งอันนี้เห็นเห็นเห็นแก่หน้าท่านประธานอาเซียน
ครับ อ่าถูกต้อง
ส่วนไปเข้าเฝ้ากษัตริย์อันนี้แหมมันใช่ไหม
อ่าระดับกษัตริย์แล้วก็ไปกับผู้นำอาเซียนโอเค
แต่พอไปเวียดนามอินโดอะไรไม่ให้ไป
อ่า ใช่ทั้งทั้งที่ระดับผู้นำเชิญนะ
ใช่
แต่พอถือว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เป็นทางแบบราชการอะที่เกี่ยวข้องกับผู้นำอาเซียนก็ไม่ได้ใช่ครับ
คือสภาพนี้
ครับ
ความนิยมก็ตกต่ำ
ครับ
ทำอะไรก็หลงเหลี่ยมการเมืองส่วนตัวเองก็ไม่เต็มร้อยแบบที่เขาว่ากันนะไม่ได้เกี่ยวกับเราสองคน
ครับ ครับ ใช่ครับ อ่า
ตกลงเขาประคองลูกหรือลูกประคองเขาตอนนี้ใครประคองใคร
คือณตอนนี้สับสนด้วยกันทั้งคู่ ลูกเนี่ยศักยภาพประคองพ่อไม่ได้อยู่แล้ว พ่อเนี่ยต้องเป็นคนประคองลูก เท่านั้นเลย แล้ววันที่ผู้นำจิตวิญญาณเสียเหลี่ยมจนประคองไม่ไหวอ่ะก็คือไม่ไหวเพราะลูกเนี่ยไม่สามารถยืนอยู่ด้วยขาตัวเองได้
ฮะ แล้วที่มันหนักกว่านั้นครับเขาเหมือนสถานการณ์เขาเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
นั่นแหละครับ
คือแต่ละนโยบายที่ออกมา
ครับ
ล้วนแล้วแต่ กระแทกกลับเข้าไปที่ตัวเองทั้งนั้นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ ถูกเพราะมันเป็นนโยบายที่ออกมาจากผู้นำจิตวิญญาณมันไม่ใช่เป็นนโยบายหลักที่เกิดจากการแถลงของรัฐบาลที่เป็น
ฮะคือเหมือน
มันเป็นนโยบายต่อเนื่องมาตอนหลังมาออกทีหลังที่ผู้นำจิตวิญญาณไปแสดง <laughs> วิสัยทัศน์แล้วมันเป็นนโยบายรองดันมาเกิดทีหลังแล้วปรากฏว่าเดินไปไม่ได้สักเรื่องเลยนะ
เหมือนผู้นำอ่ะ
อ่า
พอพูดเสร็จก็สั่งให้ทำ
ใช่ อ่า
ไอ้คนทำก็ทำไปคิดไปทำไปคิด
คิดอ่าเด็กอ่าเขาเรียกว่าทำไปคิดไป
ไม่มีการวางแผนเลย
มันไม่ได้ศึกษาเชิงลึก ฉะนั้นตรงเนี้ยและสิ่งที่โชคร้ายไงตอนที่เข้ามาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจริงๆในกระเป๋าอะของรัฐบาลมันมีตังค์หรือไม่มี
ฮะ
พอเข้ามาชักลิ้นชักออกมา เข่าอ่อนเลย เพราะฉะนั้นนโยบายที่จะขายมันเป็นเชิงเศรษฐกิจจริงไหมเป็นเชิงกึ่งประชานิยม
ใช้เงินอย่างเดียวอ่ะ
ซึ่งตรงนี้มันต้องใช้เงินอย่างเดียว
อืม
พอมันไม่มีเสร็จเลยขนาดเพดานเนี่ยขยายกู้นะยกระดับไปที่ประกันที่ตรงเจ็ดสิบเนี่ยนะเอาดีไม่ดีจะต้องเปิดเพดานอีกหรือเปล่าซึ่งสุ่มเสี่ยงแล้ว
อืม แล้วที่มันหนักกว่านั้นก็คือว่าอย่างเช่นเรื่องนโยบายแจกเงิน
ครับ นั่นแหละครับ
พอมาแจก สิบหกถึงยี่สิบ
ครับ
โอ้โหสื่อนี่ก็
เห็นไหม
เอาภาพคุณสิริกัญญาซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ยังไม่ได้พิสูจน์ว่าเก่งเก่งอะไรแล้วแต่พอเอาคุณสิริกัญญามาเทียบกับคุณแพทองธารโอ้ตายเลย
เออ อ่าถูกต้อง เออ นี่ไงแล้วมันเกิดกลายแบบว่า ไม่ไม่ไม่ตรงปกไงครั้งแรก ว่าเป็นเงินสดละไม่ใช่ดิจิตอลใช่ไหมเงินสดเงินสดแล้วตอนนี้จะมาดิจิตอลอ้าวเล่นแล้วอายุสิบหก
ฮะ
<laughs> ถึงยี่สิบอีกคือก็เอ้เป้าหมายนี้ไม่ไม่เคยเห็นมีพูดเลยใช่ไหม พอมันเกิดเทียบเคียงเนี่ย พอคุณไหมโผล่มาสิริกัญญาพูดเนี่ยนะด้วยหลักการ อ่าอย่างเอ๊ะทุกคนบอกเฮ้ยจะมีประสบการณ์บริหารได้ไม่ได้นะแต่ปรากฏว่าเป็นได้แต้มต่อได้แต้มต่อตรงนั้นแบบ มันมาถึงจุดที่ประชาชนจะยอมรับความเสี่ยงไปแล้วนะ
ยังไงครับ
ยอมรับความเสี่ยงไหมครับว่าเอ้ยถ้าเป็นนายกคนนี้มันไม่มีอะไรที่จะคาดหวังได้แล้วไง ฉะนั้นไปรอสิ่งที่เปลี่ยนแปลงใหม่นี่นะซึ่งไม่รู้ว่าจะดีกว่าหรือไม่นะไม่ว่าจะเกิดยุบสภาไปเลือกตั้งใหม่เปลี่ยนนายกใหม่เนี่ย คนเนี่ยบอกว่าเฮ้ย คนนี้ช่วยออกนะ คนใหม่มา ไม่รู้มันจะไปได้หรือไม่ได้นะแต่ต้องเสี่ยงละ เพราะถ้าคนเดิมที่อยู่เนี่ยคือพาไปไม่รอด
อ๋อ
เราก็ต้องหวังผู้นำคนใหม่ มานั่นแล้วใช่ไหมเหมือนเราจะจมน้ำอ่ะ เจอไอ้นักว่ายน้ำคนนี้แต่ตอนนี้โอ้โหป่วยอาการทะเลาะทะแล่เฮ้ยไอ้นี่มันมันมันพาเราขึ้นฝั่งไม่ได้เว้ยเห็นไอ้นั่นยืนอยู่คนท่าดีเฮ้ยแต่จริงๆมันว่ายน้ำแข็งหรือไม่แข็งไม่รู้นะ
ขาเขอมันดีไม่ดีเราไม่รู้อ่ะ
เออแต่มันก็บอกว่าเฮ้ยผมก็อดีตนักว่ายน้ำนะไม่ธรรมดา
เออ ฮะ
ทุกคนก็บอกเฮ้ยอย่างนั้น เอาไอ้เนี่ย ให้มันว่ายพาเราไป
คือไอ้นั่นน่ะนักว่ายน้ำเก่า
อ่า
ตอนนี้มันคุณเกาะมันมันพาคุณข้ามฝั่งไม่ได้
อ่า
ผมอะแค่แค่คนว่ายน้ำเป็นแต่ตอนนี้เฮ้ยเอาวะ
เออ เอาวะเพราะเอาไอ้คนนั้นไม่ไอ้คนนั้นไม่ถึงฝั่งแน่เอาไอ้เนี่ย
กูเอาคนว่ายน้ำเป็นก็ได้วะ อ๋อ
เออ
ก็คิดดูว่า
ซึ่งอาจจะไม่ถึงฝั่งเหมือนกันนะแต่ต้องพร้อมรับความเสี่ยงใช่
อ่าเข้าใจ ก็คิดดูว่าอ่ะอย่างคุณสิริกัญญาอ่ะเราเขาเป็นนักการเมืองเขาเปิดตัวตอนนู้นที่คุณพิธาเป็นนายกรถแห่อะไรที่เขาว่ากัน
ครับอ่านั่นแหละชัดๆเลยใช่ อ่าเขาก็โชว์ฟอร์มในเรื่องของการงบประมาณทางการเงินทางเศรษฐกิจ
จะเป็นจะเป็นรัฐมนตรีคลัง
อ่าใช่ครับ
ขนาดมาดามแป้งแค่คืนเดียวคนยังบอกว่าน่าจะเป็นนายกมากกว่าอีก
อ่ะ ถูกต้องเลยอันนี้กลายว่าถ้าทำโพลนะทันทีเลย
มันเละมันคือคือหมายความว่า
มันมันเครดิตมันไม่มีขนาดนั้นไปแล้วไง
โอ้โห
ที่มันน่ากลัวคือตรงนี้ไง
คือทั้งนโยบายใช่ไหมครับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะ
ใช่ ครับ ครับ
แล้ว คณะรัฐมนตรีที่ที่แกเลือกมาแต่ละคนด้วยนะ
นี่ไง คือหมายความว่าปัญหามันคือว่างานความมั่นคงก็สอบไม่ผ่าน
ฮะ
ต่างประเทศก็ไม่ผ่านเศรษฐกิจเป็นที่จะเป็นของแข็งของเพื่อไทยปรากฏว่าเฮ้ยไม่ผ่าน เอาแล้วจุดแข็งมันจะเหลืออะไรอ่ะ มันจะเหลืออะไรอ่ะความมั่นคงก็มีปัญหาต่างประเทศก็มีปัญหาจุดขายจริงๆคือเศรษฐกิจ แต่ปรากฏว่า จี ดี พี ต่ำเตี้ยที่สุด ในภูมิภาคไม่ต้องไปเทียบพม่าเพราะมีสงคราม
ฮะ
ใช่ไหม แล้วที่สำคัญที่สุดหุ้นก็ ลงมันกัน <laughs> ทุกวัน
เอาเรื่องใหม่ๆกันแล้วกันอ่ะเรื่องเรื่องหุ้นเนี่ย
เรื่องใหม่ๆ ครับ
ของเก่าคือรัฐมนตรีช่วย
ใช่ครับ
คลังออกมาบอกว่าเป็นโอกาสของคนฉลาดไปว่าคนไม่ฉลาดอีก
เออนั่นแหละครับ เออนั่นแหละครับ
หุ้นก็ตกโชว์เลย
ถูกต้อง
ขนาดออกกฎกองทุนที่จะเข้าไป
ถูกต้องอ่านั่นแหละ
ประกาศวันนี้หุ้นตกโชว์วันนี้เลย
เออเห็นไหมมันคือตอนนี้ทุกคนไปมองว่ามันจะเหลือเป็นหลักเป็นหลักร้อยอ่ะ คือต่ำกว่าพันนะ ไม่ใช่ไปแบบคือตอนนี้มันทะเลาะทะแล่อยู่แล้วนะมันพันหนึ่งร้อยอะไรเนี่ยนะ แต่คนมีความรู้สึกว่าเฮ้ย สงสัยจะต่ำกว่าพันเว้ย โอ้อันนี้อาการหนักเลย
คือความมั่นใจใช่ไหมเราเรียกว่าความมั่นใจ
มันเป็นนี่ละถ้าเราเรียกก็คือความมั่นใจถูกต้องและความมั่นใจหัวใจสำคัญตอนนี้ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ตัวภาวะผู้นำจริงๆเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะปัจจัยอื่นเรามันไม่มีเอื้อ มันก็ต้องไปหวังว่าผู้นำมีฝีมือ ที่จะไปแสวงประโยชน์ ร่วมกับมหาอำนาจแล้วมาซีมาเจอมหาอำนาจ โอ้ยุคใหม่ของสหรัฐอีก ไปไม่เป็นเลยนโยบายประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย หวือหวาที่สุดเลยจริงไหม
ขอบพระคุณมาก
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่จับทางไม่ถูกเนี่ยไปไม่ได้เลยอ้าวเรามีปัญหาในเรื่อง ได้เปรียบดุลการค้า
ครับ
ก็ไปอยู่ในบัญชีแล้ว ที่เขาจะเล่นงานเรื่องภาษีศุลกากรที่จะขึ้น
ครับผม
มีโอกาสอยู่แล้วอ้าว มาเพียงพล้ำเรื่องความมั่นคงเอาอุยกูร์กับจีนอีก เจอสองเด้งเลยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐไอ้ประเทศนี้ มีปัญหาสิทธิมนุษยชน
อืม
กลายเป็นว่าไอ้เด้งที่ได้ภาษีได้เปรียบภาษีก็ปวดหัวอยู่แล้วนะ
ครับ
เขาก็เอาสองปัจจัยนี้เลยไอ้ประเทศนี้นะแทนที่จะขึ้นภาษีแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนแบบคนอื่นนะอาจจะสามสิบเลย
คือคุณมีเรื่องสิทธิมนุษยชนด้วย
ใช่ อ่า
สองคุณคุณก็
ได้เปรียบดุลการค้าด้วย
ได้เปรียบดุลกันครับเป็นลำดับที่สิบเอ็ดของเราด้วย
ใช่เป็นต้นด้วยใช่
สามน่าจะเป็นเรื่องใหญ่คือวันนี้เพิ่งจะมีการประชุมร่วมระหว่างเอกชนและนายกรัฐมนตรีวันนี้นะครับสิบสามสิบสาม
ครับ นายกรัฐมนตรีอ่าวันนี้วันนี้ใช่ไม่ใช่ใช่ครับ
มีนาคม
มีนา
แต่คุณโดนัลด์ทรัมป์รับตำแหน่งยี่สิบมกราคมคือห้าสิบกว่าวันแล้ว
ครับ
เราเพิ่งจะมีการประชุมร่วมระหว่างนายกกับเอกชน
นี่ไง เพื่อจะว่าจะตั้งรับมือกับทิศทางไงจริงๆเนี่ยตอนที่ประธานาธิบดีทรัมป์หาเสียงเนี่ยมันเห็นทิศทางแล้วนะคือจริงๆเนี่ยมันต้องเตรียมการแล้วเพราะรู้ว่าคนนี้มาเป็นเอาแน่เพราะเขาเคยมาเป็นสมัยหนึ่งฮะเราก็เห็นพฤติการเขาอยู่แล้วไง เขาพร้อมซัดทันที ฉะนั้นเราต้องตอนที่หาเสียงเนี่ยแล้วเราก็รู้แล้วแนวโน้มเขาจะชนะน่ะ จริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มประชุมแต่ตรงนั้นแล้ว
ฮะ
แล้วจริงๆเนี่ยที่มีประชุมวันนี้นะถ้าฝ่ายภาคเอกชนนะหอการค้าไม่กระตุ้นนะไม่รู้มันจะดีประชุมหรือเปล่านะ
ก็ในหนึ่งอาทิตย์เขาขอสามครั้งเลยอ่ะเขาบอกช่วยช่วยตั้งหน่อย
อ่า เพราะก่อนหน้านั้นน่ะเขาส่งสัญญาณมาว่า
ถูก
ต้องต้องเตรียมรับมือแล้วจริงไหม
อืม ฮะ
ถ้าไม่ส่งสัญญาณเนี่ยก็ไม่รู้นะจะได้ประชุมเปล่านะ
ครับ
แต่ตอนนี้พอเห็น สหรัฐเล่นปึ้งปึ้งแล้ววันนี้มาเกิดผลบังคับทั้งของแคนาดาของเม็กซิโกอะไรแบบเฮ้ยเอาจริงแล้วเว้ยนี่แหละเราถึงต้องมาตื่นตัว
ทีนี้แค่สองสาม
เพราะตอนนี้ไอ้ภาษีเหล็กอลูมิเนียมอะไรไหมขึ้นกันไปเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเอาแน่เว้ยมันเอาจริงเว้ยเออเนี่ยมาถึงนั่นเลย
ทีนี้แค่สองสามเรื่องแค่แค่ที่เราพูดกันเนี่ยนะฮะคือด้วยความเป็นห่วงเป็นใยประเทศชาติจริงๆนะ
ครับ ครับ ถูกต้องนี่ไอเดียนี่ละ
แล้วไหล่น้อยๆของแกไหล่สุภาพสตรีผู้ผู้ผิวบางๆขาวๆอย่างเงี้ยโทษที
นั่นแหละครับ ครับ ครับ ครับ
แบบผิวดีอ่ะ
ครับ
แกจะรับไหวเหรอ
นี่ไง เลยบางคนเลยบอกไม่รู้จะโทษใครจะโทษที่ตัวนายกหรือจะโทษที่ตัวผู้นำจิตวิญญาณหรือไปโทษที่พรรคเพื่อไทย อลหม่านไปหมดเพราะคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบคุณเสนอคนนี้นี่มาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
และเมื่อคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต้องพร้อมทุกวินาทีวันแรกที่เป็นนี่ไปบอกไม่ได้ว่าเพิ่งเป็นหนึ่งวันเป็นห้าวันเป็นสิบวันเป็นสี่เดือนไม่ได้ เพราะคุณต้องพร้อมที่จะเป็นทันทีและพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาทันที ไม่มีเหตุผลอื่นใดว่าเพิ่งเป็นไม่ได้
ฮะ หลายคนบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนแรกก็ปรามาสฝ่ายค้านเอาไว้นะว่า
นั่นแหละถูกต้อง
ฝ่ายค้านนี่ไม่ได้เรื่องเลยแต่พอทำไปทำมานะฝ่ายค้านก็ยังอยู่เท่าเดิมแต่ดูฝ่ายค้านดูดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ
อ่า ใช่ อ่ะใช่ถูกต้องไปสร้างให้ฝ่ายค้านแข็งแรงขึ้นไปเรื่อยๆเออ
คือเขาก็ได้ของเขาเฉยๆนี่แหละ
ถูกต้องเห็นด้วยต้นใช่
อันนี้ก็เข้าไปเขาเรียกเนี่ยคุณผู้ชมสุดท้ายมันจะเข้ามาคำนี้หลงเหลี่ยมการเมืองเลย
นะถูกต้อง
ใช่ไหมครับฝ่ายค้านก็นั่งเฉยๆแค่ดูว่าวันนี้คุณพูดอะไรคุณไม่ทำอะไรเราก็เอามาพูดแค่นี้
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ครับ อืม
เอ๊ะผมถามเพิ่มเติมหน่อย
ครับ
แล้วคณะรัฐมนตรีของคุณแพทองธารเองเนี่ยเสแมวรู้จักหลายคนไหม
ครับ รู้จักก็
พรรคเพื่อไทยเนี่ยเอา
บ้างบ้างถ้าเป็นผู้อาวุโสนะพอมีบ้างนะครับแต่ณตอนนี้ การทำงานของคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะตามที่พี่เคยเดินภาคประชาชนเนี่ยนะกลุ่มสวัสดีคนไทยภาคการเมืองประชาชนไปต่างๆเนี่ยเขาบอกที่เห็นการปฏิบัติหน้าที่นะเขาบอกสุดท้ายครม.ชุดเนี้ยพี่แมวครับลุงแมวครับอาแมวครับน้องแมวครับพี่ว่ามีห้าคนก็ทำก็ประสิทธิภาพเท่าเดิมกับที่ <laughs> มันมีทั้งคณะเนี่ย
ขออีกก่อน
คือคือหมายความว่ามีเพียงห้าคนเนี่ย ก็มีประสิทธิภาพเท่าไอ้ทั้งคณะที่เป็นกันอยู่เนี่ย
คือ
เพราะที่เหลือแล้วเนี่ย
คือ คณะรัฐมนตรีไม่ต้องมีสามสิบห้าบวกหนึ่งก็ได้
ไม่ต้องมีละมีห้าคน
เอาเฉพาะเอาเฉพาะพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวพรรคอื่นเดี๋ยวค่อยวันหลัง
อ่า มีเฉพาะนายกรองนายกบางคนและรัฐมนตรีบางคนน่ะ
อ่า
พอละ
สิบเก้าตำแหน่งของพรรคเพื่อไทยมีห้าคนก็พอ
เออ มันเลยกลายเป็นเชิงว่าที่เหลือเนี่ยมันไม่มีผลงาน แล้วมันกลายเป็นเหมือนลักษณะเป็นรัฐมนตรีต่างตอบแทน เนี่ยแสดงความสะท้อนของประชาชนเนี่ยนะเราไปเดินเนี่ยพอดีเราก็พอเดินแล้วคนพอรู้จัก ท่านครับพี่แมวครับน้องแมวครับอาแมวครับ ลุงแมวครับ ไปไปมามารัฐบาลชุดเนี้ย ผมว่ามันมีห้าคนก็ประสิทธิภาพเท่าเดิม
คือแสดงว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในตำแหน่งรัฐมนตรีแต่ละคน
ใช่ครับ
เข้าหู
ใช่เข้าหูเลย
ประชาชนรู้ไหมว่าคนไหนดำรงตำแหน่งอะไรรู้ไหม
ใช่ ใช่บางคนเนี่ยพี่ไม่รู้จักนะเราไปนั่งเซเว่นปะเอ๊ะ เอ๊ะเสแมวหรือเปล่าคะเอา เอาเลย เนี่ยครับมันเป็นอย่างนี้เราก็เอ้ย
แล้วทั้งหมดมันก็จะเป็นภาระหน้าที่รับผิดชอบของนายก
ปฏิเสธไม่ได้เลยนี่แหละตรงนี้แหละมันคือปัญหา
ใช่ไหมครับ อ่า สุดท้ายมันก็จะวกกลับมาที่นี่อยู่ดี
ใช่ครับ
อย่างเช่นอย่างเช่น
ครับ
ประชาชนเขาจะรู้สึกไหมว่าเศรษฐกิจแบบนี้จากที่พรรคเพื่อไทยเคยบอกว่า
ครับ
เศรษฐกิจมีปัญหาเลือกเราสิเราสามารถช่วยได้แก้ได้ณวันนี้ประชาชนเริ่มรู้สึกหรือยังว่าเอ๊ะเขาเก่งจริงหรือเปล่าเขาอะไรจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ คือคือรู้สึกชัดเจนแล้วได้คำตอบเลยว่าไม่เก่งจริงแล้ว เพราะประชาชนเนี่ยรู้สถานการณ์บริบทปัจจัยภายนอกเนี่ยมันเป็นปัญหามาก นะครับ ถ้ามือไม่ถึงเนี่ยเสร็จเลย ปัจจัยภายนอกคือปัจจัยต่างประเทศต่างๆเนี่ย เราเจอไอ้ภูมิรัฐศาสตร์ที่ฝ่ายมหาอำนาจเนี่ยต้องการจะแสวงประโยชน์แล้วก็ต้องการกดดันต่างๆเนี่ยเราก็เหนื่อยอยู่แล้ว แล้วเรามาเจอปัจจัยภายในของเราอีกคล้ายๆว่ามันอ่อนเปลี้ยในทุกมิติไงรัฐราชการก็ไม่แข็งแรง
โอ้โห
แล้วก็สถานการณ์ของประเทศตอนนี้มาถึงจุดคนที่เสียวที่สุดยังไงรู้ป่ะต้น คนบอกพี่แมวลุงแมวอาแมวครับ ประเทศเนี้ย ถ้าตอนนี้นะ องค์กรอิสระ กระบวนการยุติธรรมนะ ไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมเป็นธรรมทันเวลานะประเทศนี้เข้าสู่เส้นรัฐล้มเหลวแล้ว
โอ้โห คือคือคือผม
ไปความรู้สึกประชาชนเป็นอย่างนั้นเลยนะ
ผมกำลังจะถามคำนี้นะ
ถ้า องค์กรอิสระ แล้วกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็คือหมายความว่าศาลอัยการตำรวจอะไรเนี่ยไม่ปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความเป็นธรรมยุติธรรมเที่ยงธรรมทันเวลานะ ประเทศเนี้ยถือว่าเข้าเกณฑ์รับล้มเหลวเลย เตรียมนับถอยหลังความเสื่อมไปได้เลย
โอ้คุณผู้ชมครับ
แล้วปรากฏว่าที่เห็นอยู่เนี่ยประชาชนก็เสียวอยู่ไงว่าการปฏิบัติที่ขององค์กรอิสระ และกระบวนการยุติธรรม เหมือนมีอาการทะล่อทะแล่อยู่ ไม่ค่อยสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน แต่จะไปคาดหวังอันอื่นของรัฐราชการเนี่ยเลิกพูดเลย
ฮะ
บอกมันไม่ได้เลยแล้ว โครงสร้างรัฐราชการก็ใหญ่โตเกินเหตุเท่าที่ควรอีก โอ้โห
คือมันเป็นความรู้สึก
ใช่
จริงๆมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่พอประชาชนเริ่มรู้สึกว่าพึ่งใครไม่ได้ระบบของบ้านเมืองมัน
ใช่ ใช่ ใช่
มันล้มเหลว
อ่า
ไอ้ความรู้สึกว่าเฮ้ยราชการมันใหญ่เกินไปอุ้ยอ้ายเกินไปมันจะดึงขึ้นมา
ใช่ ใช่
ถูกไหมฮะอ่าแต่ถ้า
ใช่แล้วมันมันมีตัวอย่างเหตุการณ์เกิดขึ้นมาหมดไง ใช่ไหมเพราะพอดีประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็มีภาพลักษณ์ที่มันล่อแหลมอ่ะ ใช่ไหมไม่ว่าจะเมียนมาไม่ว่าจะลาวและกัมพูชานะ
รอบด้านเราเลยรอบด้านเราเลยเออ
กลายเป็นถูก ทั้งโลกเนี่ยเขาบอกเลยภูมิภาคเนี้ย เป็นภูมิภาคของอาชญากรรมข้ามชาติ สามประเทศเนี่ย เข้าเกณฑ์เลย
ฮะ
ทางยุโรปเขาชี้ชัดเลยนะครับขึ้นทะเบียนเลยนะฮะ แล้วเขาบอกเฮ้ยเริ่มมีประเทศที่สี่ ไปต่ออยู่
ก็ตอนนี้เขาเหมาเราไปครึ่ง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 ตัวแล้ว
อ่าเพราะถือว่าไอ้ความสำลิดของขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยกลายเป็นว่าไอ้ประเทศนี้คือทางผ่านและเป็นประเทศสนับสนุนน่ะให้เกิดอาชญากรรมข้ามชาติครบสมบูรณ์แบบ ตรงเนี้ยยิ่งอันตราย เราเราก็เห็นแล้วจากที่จีนต้องส่งมาปรับเรื่อง call center ก็ตาม
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ฮะอ่ะ
ตรงเนี้ย
รัฐล้มเหลวนะครับคุณผู้ชมและสิ่งที่จะยืนยันว่าประชาชนไม่ได้หมายความว่าณขณะนี้เรากล่าวหาว่าภายใต้การบริหารราชการของคุณแพทองธารเป็นรัฐล้มเหลวนะแต่ความรู้สึกเนี่ย
ครับ มันใกล้แล้ว
มันส่งผ่าน
อ่ามันส่งผ่านว่ามันใกล้แล้ว
อ่าแล้วมันส่งผ่านหน้าสื่อ รัฐมนตรีแต่ละคนพูดอะไร
ครับ
ถูกจับผิดหมดและที่สำคัญที่สุดไม่มีใครเชื่อเลยแล้วก็ขยันพูดผิดด้วยนะ
นี่ไง สิ่งที่เหนื่อยที่สุดเนี่ยคือพอพูดมาเนี่ยนะ คือจากที่มันไปเกิดรัฐบาลข้ามขั้วเนี่ย มันก็เกิดความไม่เชื่อถืออยู่แล้วจริงไหม
ครับ
แต่ดันมาแสดงฝีมือไม่ออกอีก มันก็เลย จมปลักกับความไม่น่าเชื่อถือไปเลยเอาจริงๆนะเจอแบบคนรุ่นใหม่มาพอพอรัฐมนตรีคนนี้บอกว่าเฮ้ยเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาได้เลยครับเชื่อถือไม่ได้
อ่า
คนเชื่ออย่างเดียวนะ
เดี๋ยวผมจะกลับมาอ่า
ต้องเห็นการปฏิบัติ ถ้าไม่เห็นการปฏิบัติเลิกเชื่อเลยแต่ปรากฏว่าการปฏิบัติ ก็ไม่เห็น
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่